พระเสโทซึมร่างกลางแดดจ้าแดดส่องฟ้าร้อนละรัวทั่วแผ่นผืนฝนตกซ้ำน้ำป่าหลากยากกลับคืนทรงพลิกฟื้นป่าเขาลำเนาไพรท้าทรงไตรตริตรองมองทางแก้มิยอมแพ้อยากเห็นฟ้าป่าสดใส เราปวงข้าขอน้อมเกล้าถวายชัย กาหลงลิเกไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าทีมงานลิเกคณะกาหลงวัฒนา เฮฮัเชย
เอ้ยชา
กาหลงวัฒนาลิเกสาวประเภทสองแสดงแล้วจ้า แสดงแล้วจ้าแม่จ๋า
เอตรามานาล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 า โอละนา สนาลิเก สนุกฮาเฮ วันนี้ลิเกกาลงเข้ามา
มาแล้วจ้า
ท่านยาเล มาชมลิเกดีกว่าหันซา หันซาวันนี้เรามาท่านอย่ามองมันโอละนา คุณนาคุณนาย ช่วยเธอสินไทยแล้วเชียร์กันให้เรื่องรุ่งเจริญเรื่องทุกข์ทายแท้ มาชมลิเกลองกัน ท่านอย่ามัวมานวันนี้ขอเชิญหญิงชายทุกคน ดาวดีดังโดงตัวโกงลูกลางก็เก๋ ท่านอย่าลังเลหลบเล น้องพี่ทุกคนให้มาดูลิเกตากลจะขอเล่นจนสิ้นใจแล้วนะ น้องใหม่ใจเธอ เล่นตึงทุกตอน กาลงใจเธอ เล่นตึงทุกตอนขอไหว กราบวอนวันนี้ขอจรมาเจอมาเจอ โปรดจงช่วยคำจนลิเก ลูกทุ่งนะเธอ ร้องรำลองลำความเลออย่าลืมสนาสนาลิเก ลิเกสองเวอร์ชันสาวประเภทสองแสดงเลยจ้า
ฝากไว้ด้วยนะคะ กาหลงวัฒนาค่ะ
ว่าคุณเชื่อกาด อยากเป็นใหญ่ ข้าสิริชัย ราชา จะได้เสวยสุข นี่นะ ข้าราชากันสักครั้ง พรหมเปรียบเหมือนสรพิษ ที่ลาย ว่าขด อยู่ใต้ บัลลังก์ ขุนชกาจคือนามข้าพเจ้า รับใช้ราชการอยู่กับ ศรีวิชัย พระมเหสีกาญจนา ตั้งพระครรภ์ เป็นเวลานานแล้วยังไม่ประสูติสักทีไม่รู้ว่าจะเป็นราชโอรสหรือราชธิดาศัตรูของเราคือคุณลุง วันนี้จะขึ้นเฝ้า เสียงกองไพลี หรือพระองค์ท่านกาญจนา จะประสูติราชโอรสหรือราชธิดา ไปดูดีกว่า
นะลูกนะ
อยู่พร้อม เมียลูก ผูก ใจ รัก
พี่เบื่อเลยล่ะพี่
ทุกวัน พี่ฝากความฝัน บอกกับแม่อีหนู อยู่กับพี่นานๆน้องอย่าให้ มันหวานใจไว้
ความสุขของหญิง ดูยิ่งใหญ่
สุขจริงหรือเปล่า
ที่ นวลมาได้ ผัวดี มีไว้พึ่ง นวลไม่หึง หรอกพี่ แต่ห้ามไปมี เมียใหม่ ถ้าผัวลืมคำ เมียจะทำไม่เข็ด จะตัด ให้เป็ด กินไป จริงๆด้วย ยังไงนวลก็ไม่ยอมมันเด็ดขาด
ใจร้ายจริง
ยังไงนวลก็มีลูกกับพี่เป็นเมียพี่จะคนอื่นไม่ได้
ใจกล้าแน่นาง อย่างที่ว่าตะกี้
ก็ลองทำดูสิ
น้องจะตัดจำปีพี่ชิวแหละ
ดูที่จะไปมีเมียใหม่ได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ เจาะแจ๊ พูดอย่างจริงจัง ให้เหลืองเอาไว้บ้างได้ไหม
ไม่ได้ จะให้ใคร
แต่อย่ามานึก อีตอนเราร่วมรับนอน นึกแล้วห้ามคอนห้ามคู เอาตัดไปแล้วแน่ๆบอกเลยแม่อีหนู
ทำไมพี่คุณลุง
ยังดีก็แค่ ทู งไทยๆอย่ามาสะกิด
พูดอะไรเนี่ย
มาความคิดเธอเกิด เพราะมันเหลืองเพียงระเบิดสองใบ
พี่คุณลุง พูดอะไรไม่อายผีสางเทวดาบ้าง
แย่เล่นแย่เล่น
แหม
เป็นไงลูกอ้อนเปล่า
ก็เป็นธรรมดาของเด็กที่คลอดมาใหม่ๆว่าแต่ว่า นวลยังดีที่ได้ผัวอย่างพี่คุณลุง
พี่รักนวลยังไงก็รักแบบนั้น
ก็ให้มันจริงจากปากเถอะพี่คุณลุง
เสร็จจาก ไปขึ้นเฝ้าเจ้าพี่ก็กลับตรงเวลาไม่เคย เอ็นเอียงแล้วไปแวะที่ไหนเลยห่วงเมียห่วงลูก
ก็ลองดูถ้าพี่คุณลุงทำตัวให้นวลจันทร์ยังสงสัยเวลาใดถ้าเป็นความจริงแล้วก็นวลจะตัดให้เป็ดกินจริงๆด้วย
แต่พี่น่ะแปลกใจอยู่ทุกวันนี้ นวลน่ะตั้งท้องพร้อมกับองค์หญิง แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้นวลน่ะคลอดลูกแล้ว
ใช่จ้ะ
แต่องค์หญิงน่ะเกินมาหลายเดือนแล้วยังไม่ประสูติเลยพี่น่ะหนักใจเหลือเกิน
พี่คุณลุง
ได้ยินเสียงกลองเอ่ยบอกน้องพี่ จงดูแลลูกให้ดี เดี๋ยวพี่จะมา
พี่หนุ่ยต้องมีเรื่องหรอก
อยู่บ้านดี พี่ยินเสียงกลอง คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ให้ดูแล ลูกเต้าเอ๋ยเฝ้าเรือน พี่จะเหมือน มีลางลายเอ๋ย ไม้ขึ้นเฝ้า อยู่บ้านนั้นนวลแล้วพี่จะรีบกลับมา
พี่คุณลุง คุณจะคอยพี่ที่นี่ ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ
องค์จอมกษัตริย์ ผู้สูงส่ง มุ่งหมายประสงค์เสริมสร้าง ตำแหน่งราชา คอยสะสาง ประชาเสริมสร้าง สุขสี
เวียงวัง ราชวัง แม่จอมกษัตริย์สูงส่ง ดูอา ประทับองค์ ประดุจดังหง ศักดิ์ศรี
ณทันที บัลลังก์ทอง ฐานะ ผู้ครองประเทศ ฉันจึง เสด็จ เป็นตัวแทน ประทับ เหนือแท่น พระอาทิตย์ พวกเราทุกคน ควรรู้ค่า เทิดทูน รักษา เมื่อขี้
ถวายบังคมเสด็จพี่เพคะ
เจริญสุขการจนา
วันนี้ราชโอรสเราไม่ ลองสักแอะเลยพี่คะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ดีแล้วลูกเราคงมีบุญบารมี ถึงไม่กระจองงอแง
กล่อมฉันคุณลุงถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ขอถวายพระโคมพระยาค่ะพระองค์ท่าน
เจริญสุขเถอะ ท่านทั้งสอง การที่เราให้มีรับสั่งณท้องพระโรงแห่งนี้ เราอยากให้พวกท่านนั้น ตรวจดูดวงชะตา ของราชโอรสของเราว่ามีดวงชะตาเป็นเช่นไร เราอยากจะให้ ขุนชกาศ ซึ่งเก่งทางด้าน
พระยาค่ะ
โหราศาสตร์หรือการดูดวงชะตาเป็นผู้ทำนายทายทักราชโอรสของเรา
ในเมื่อพระองค์ท่านอยากจะทราบ ราชโอรส จะมีบุญญาธิการ จะครองบ้านเมืองพระองค์ท่าน ดีหรือไม่ดี ก้าหม่อมฉัน จะตรวจตราให้พระองค์ท่านได้รับรู้พระยาค่ะ
ขอให้เจ้า จงเร่งว่าความมานัดบัดนี้ ว่าดวงชะตาของราชโอรสเรานั้น ดีหรือไม่
พระยาค่ะพระองค์ท่าน จะจับยาม หมวดสามตา ตรวจ ทายว่าเป็นเช่นไร จะกราบทูลด้วยทันใด ในข่าวนี้
ไม่ต้องคิดมากหรอกเพคะเสด็จพี่ ดวงของราชโอรสเราคงจะดีเพคะ
พี่ก็คิดอย่างนั้น
เพคะ
ขอเดชะควรไม่ควรแล้วแต่พระองค์ท่าน ทรงโปรด ก้าหม่อมฉัน ได้จับยามสามตา ดูเลิกยามแล้ว ราชโอรสของพระองค์ท่าน เป็นกะลีบ้านกะลีเมืองพะยะค่ะ
เจ้าพี่
อะไรนะฉุนชกาด
แล้วแต่พระองค์ท่าน พิจารณา
ขอเดชะฝ่าพระบาท
ว่ายังไงขุนลุง
อันว่าขุนชกาศทำนายนั้น
ไม่จริงนะเพคะเสด็จพี่
คงจะไม่เป็นจริงกระมังพระเจ้าค่ะ ราชบุตรที่มาประสูตินั้น ต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการ ถึงจะมาประสูติเป็นราชบุตรขององค์กษัตริย์ได้ ฉะไหนจะเป็น เด็กที่การีบ้านการีเมืองเป็นไปไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
คุณลุง ท่านจบโหราศาสตร์เหรอ ถึงได้รับรู้ ว่าราชบุตร เป็นมีบุญญาธิการ แต่ฉันดูแล้ว ราชโอรส เป็นเด็กที่กะหรี่บ้านกะหรี่เมืองถ้าหากพระองค์ท่าน ยังเลี้ยงดูอยู่ต่อแล้วก็
เสด็จพี่
บ้านเมืองของพระองค์ท่านจะลุกเป็นไฟแน่นอน
ขอเดชะฝ่าพระบาท เด็กยังไม่รู้ภาษาอะไร ราชบุตรเกิดมาตัวตาดำๆยังไม่รู้ภาษา พระองค์จงชั่งใจเอาไว้ก่อนนะพระเจ้าค่ะ
คุณลุง การทำนายทายทักในครั้งนี้ เรามอบหน้าที่ให้กับขุนชกาศ ขุนชกาศว่าอย่างไร เราเห็นต้องสมควรแล้ว ในเมื่อลูกของเรานั้น ได้เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองแล้วล่ะก็ คุณลุง
พระเจ้าค่ะ
ท่านจงฟังคำของเรา ให้นำราชโอรสของเรานั้น ไปประหารด้วยไม้ท่อนจันทร์ หากประหารชีวิตเสร็จแล้ว ให้นำศพ มาให้เรา เห็น ให้จงได้
เสด็จพี่
ดีไหมล่ะ
กาญจนา พี่เสียใจนะน้อง แต่บ้านเมืองต้องมาก่อนเสมอ กาญจนา กาญจนา เราฝากเรื่องนี้ให้กับท่านด้วย กาญจนา กาญจนา ในเมื่อเราสั่งแล้ว หากว่าใครขัดคำสั่งเราแม้แต่คาเดียว กูจะกุดหัวมันด้วยมือของกูเอง
พระองค์ท่าน
อย่าลืมคำสั่งของกู
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
อุ้มทารก ใจปวดร้าว ผมยืนเศร้า นึกสงสาร พระองค์สั่งให้ประหาร ในใจ เรานั้น ร้อนจริง ผมยืนเศร้า ใจ อดสูง ไปปรึกษาเมียดู คงดี
<laughs> เป็นคำสั่งของพระองค์ท่าน ให้ไปสำเร็จโทษจันทร์ แต่มันจะทำได้ไม่ได้แกอยากรู้ใช่ไหมตามฉันมาฉันจะตามมันไป
เงียบนะลูก อย่าอ้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว คนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ พอมีลูกสอง มองดูไม่สวย รูปร่าง ไม่สำรวย สวยรู้ ผัวก็ รักเมีย ไม่อดสู้ ความรัก ยังอยู่ ยิ่งใหญ่ นวลมอบความรัก ให้กับลูก รัก อยู่ทุกๆนาที ถึงตายและเผา เราเป็นผี รักก็ ไม่หนี ไปไหน มอบความรัก ที่บริสุทธิ์ ลูกผัว เป็นจุด ดวงใจ โอ้อย่าอ้อนนะ ทำไมวันนี้ ลูกอ้อนเหลือเกิน นวลใจคอไม่ดีเลย พี่คุณลุง ก็ยังไม่กลับมาบ้าน อย่าอ้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว
นวล
พี่คุณลุง
พี่กลับมาแล้ว
พี่คุณลุง ทำไมพี่หน้าตาไม่สบายใจเลย เอ๊ะ เด็กคนนี้ พี่ลูกของใครมา เงียบนะลูกนะ
เจ้าอย่าเพิ่งแปลกใจ แล้วก็อย่าคิดว่าหาว่าพี่นั้น คิดนอกใจนวล
นวลเข้าใจพี่ดีจ้ะ
ไปมีหญิงอื่นจนเกิดลูกเต้า เมื่อเช้านี้ ที่พี่ได้รีบขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์ ที่ได้ยินเสียงกองชัยเพลี เจ้ารู้หรือเปล่าว่า บัดเดี๋ยวนี้องค์หญิงกาญจนา ได้ประสูติเป็นราชโชรสรู้หรือเปล่า
จริงเหรอจ๊ะพี่คุณลุง
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งคุยกันก่อน นี่
ก็ดีสิจ๊ะ ตอนนี้
ราชโชรส ขององค์กษัตริย์สิริชัยและองค์หญิงกาญจนาเป็นราชโชรสซะด้วยนะ
โอ้ หน้าตาน่าเกลียดน่าชังเหลือเกินนะจ๊ะพี่จ๋า
แต่มันมีเรื่อง
เงียบนะลูกนะ
เมื่อองค์หญิงกาญจนาประสูติราชบุตร องค์หญิงก็สิ้นลมหายใจ
คุณพระช่วย
ก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับองค์กษัตริย์สิริชัย แล้วก็ขุนชกาศ มันได้ทำนายว่า ราชบุตรองค์นี้ที่ประสูติออกมานั้น ทำให้องค์หญิงต้องตาย เด็กคนนี้ มันทำนายว่าเป็นเด็กกาลีบ้านกาลีเมือง เลี้ยงไว้ ก็ไม่เจริญรุ่งเรือง และประชาชนรวมทั้งองค์พระมหากษัตริย์ ก็จะล้มตาย พี่อุตส่าห์ขัดแล้ว เตือนสติพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง พระองค์ได้แต่เชื่อคำทำนายของขุนชกาศ
พี่คุณลุง
เจ้ารู้อะไรหรือไม่ องค์พระมหากษัตริย์ ได้มอบราชรถ ให้กับพี่
ไปกับพี่คุณลุง หมายความว่ายังไงกันจ๊ะ
แต่ไม่ได้มาเลี้ยงดูหรอกนะ พระองค์ท่านสิริชัย สั่งให้พี่ นำราชโอรส มาทุบด้วยท่อนจันทร์แล้วนำพระศพไปถวายพระองค์ท่าน
พี่คุณลุง
พี่ไม่เชื่อคำทำนายของขุนชกาศ ราชโอรส
นวลก็ไม่เชื่อ
ที่จะมาประสูติ ต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการ ถึงจะได้เกิดมาเป็นลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ พี่รู้ดีว่าขุนชกาศมันวางแผนการไว้อย่างไร แต่พี่ กำลังทหารที่อยู่ฝ่ายพี่มันน้อยกว่า พี่พยายามพูดให้พระองค์ท่านได้เข้าใจ แต่พระองค์ท่านก็ไม่เชื่อฟัง ให้พี่เป็นเพชฌฆาต นำราชโอรสมา ประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์จะอุ้มไว้ดิ เนี่ย ไม่ได้รับไออุ่นจากแม่เลยเจ้าเป็นผู้หญิงราชโอรสจะได้รับไออุ่นได้บ้าง
พี่คุณลุง นี่คือสายเลือดเชื้อสายกุสุมรชาติ และพี่คุณลุงจะทำอย่างไรต่อไปล่ะจ๊ะ
พี่อยากจะถามนวลว่า สมมุติเอานะนวลนะ เราเกิดมาเป็นข้าบาทของพระองค์ท่านสิริชัย เมื่อเกิดปัญหา พี่อยากจะถามว่า ราชบุตรของเราไอ้ลูกของเรากับราชบุตรขององค์กษัตริย์นั้น อันไหนสำคัญกว่า
พี่คุณลุง ถ้าเป็นเรื่องที่สมมุติ ใช่ไหมล่ะจ๊ะพี่
พี่สมมุติเอาอยากจะรู้ใจนวลนั่นแหละ
ถ้าเป็นเรื่องที่สมมุติแล้วก็ คนที่สำคัญต่อชาติ ก็ต้องเป็นราชบุตรสิจ๊ะ ที่มีความสำคัญต่อชาติและแผ่นดินนี้มาก
นวลก็คิดเหมือนพี่ ราชบุตรยังไงก็ต้องเป็นราชบุตร ที่จะได้ขึ้นครองมารังเป็นองค์ต่อไป ต้องสำคัญกว่าลูกเราใช่ไหม
ใช่สิจ๊ะพี่
และพี่ก็อยากสมมุติว่า ถ้าหากว่าต้องมี คนใดคนหนึ่งต้องตายอ่ะ ระหว่างลูกของเรา กับราชโอรสน่ะ นวลสมมุติได้ว่าใครสมควรจะตาย
พี่คุณลุง ถ้าหากว่าเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆคนที่มี ความสมควร ที่จะเป็นมีชีวิตอยู่ต่อไป นั่นก็คือราชบุตรสิจ๊ะพี่
ราชบุตรสมควรจะมีชีวิตต่อไป
ใช่จ้ะ
นวลพี่ขอโทษ
พี่คุณลุง พี่คุณลุงไม่นะพี่จะไปไหน